เรากำลังจัดกระเป๋าไปไหนครับลูก
ญี่ปุ่น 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 ญี่ปุ่น
เพื่อนๆดูจะบอกว่ามันอยู่ติด เจ อาร์ เลย แล้วแบบเป็นแหล่งแบบว่ามีแบบกาชาปอง มีแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เยอะไม่ไหวแล้ว เราต้องเลือกนะคะว่าเราชอบอะไรเราเอาหมดนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเยอะมาก ว้าวไวกิ้ง โชว์น้องโลมาแล้วนะคะดีโอ้โอ้โหสวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะพบกับรายการแล้วแต่แม่ค่ะวันนี้นะคะแล้วแต่แม่ on tour พาไปที่ญี่ปุ่นค่ะเอาให้จุกๆรัวๆกันไปนะคะวันนี้นะคะเราจะไปกันทั้งหมดสิบสี่วันนะคะไปทั้ง tokyo ทั้ง osaka นะคะทริปนี้รับรองถูกใจสายเด็กแน่นอนค่ะไปกันเลยค่ะวันนี้นะคะเราสองคนใส่เสื้อ unbound นะคะ
อันบราว
เวลาเราเดินทางนะคะเราก็จะใส่ชุดที่มันสบายอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราต้องนั่งในเครื่องเป็นเวลานานหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เน้นชุดที่มีความสะดวกสบายนะคะคล่องตัวคุณแม่ก็เลยเลือก unbound นะคะดีไซน์สวยด้วยนะคะเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามหรือว่าคลิกสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เพจ unbound ค่ะทริปนี้นะคะต้องบอกเป็นทริปที่พวกเราเดินทางกันเองเราเลยต้องเอารถเข็นไปนะคะเพราะว่ากลัวว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะเดินไม่ไหวนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะพาเด็กๆเข้าไปนั่งที่มิราเคิลเลากันก่อนนะคะไปหาอะไรทานก่อนขึ้นเครื่องค่ะไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เขามีอะไรให้กินบ้างมิราเคิลเลานะคะ อยากจะกินอะไรอุ้ยมีน้ำส้มนี่มีขนมปังครัวซองด้วยนะคะอันนี้ซุปบรอกโคลี่นะคะลูก
ไอติมเลมอนค่ะ
อร่อยไหมคะ ปลารสอะไรคะ
ช็อกโกแลต ลองลิปสติกใช่ไหมครับแม่
ใช่เขาก็จะบาดมาบนภูกันให้เราอย่างเงี้ยค่ะภูกันอันนี้ก็คือใครเราก็จะทิ้งไปเลยนะคะใช่หรือเราจะเอากลับไปก็ได้ขอเขากลับไปได้
อ๋อเหรอ
เพราะเขาทิ้งอยู่แล้ววันนี้เราได้ขึ้นบัสนะคะไป Airasia เด็กๆตื่นเต้นดีใจกันใหญ่เลยนะคะเนี่ยฉีดตัวของน้องอันดานะคะอันนี้ถ้าเราจะเอาขึ้นมาบนเครื่องเนี่ยเราก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะแล้วก็แจ้งทางสายการบินให้เรียบร้อยนะคะเนื่องจากอันนี้เป็น flight ดึกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องฉีดให้น้องเนาะเราจะมาเริ่มฉีดให้น้องกันเลยนะคะนี่แม่ก็พกแอลกอฮอล์แพดมาเรียบร้อยฉีดแบบนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูเวอร์ชันทุกคนค่ะ
ฝันดีนะ เราก็ถึงที่สนามบินนาริตะ tokyo แล้วค่ะ เดี๋ยวเรารีบไปเอากระเป๋านะคะแล้วก็ไปทำเรื่องเข้าเมืองให้เรียบร้อยค่ะไปกันเลย นะคะที่ญี่ปุ่นนะคะห้ามนำเข้านะคะเนื้อสัตว์ผักและผลไม้ทั้งหมดนะคะว่าจะเป็นแฮมไส้กรอกอะไรก็ตามเอามาไม่ได้นะคะเพื่อนๆหมูหยองหรืออะไรก็ตามนะคะเขาจะมีสุนัขนะคะคอยดมกลิ่นนะคะ
แฮม
นี่นะคะเป็นน้องบีเกิลนะคะน้องบีเกิลจะคอยเดินดมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ของเรานะคะจะเป็น หก เอ หก บี แล้วก็ หก ซี นะคะสำหรับเพชรอลันนะคะยังไม่ถึงห้าขวบไม่เสียตังค์เอานั่งตักได้
เย้
ไหนเพชรอลันอยู่ไหนฮัลโหล นี่ป๊าป๊า
อยู่รอบสีแดง
ได้นั่งรถบัสด้วยเพชรอลันดีใจไหมเพชรอลันชอบนั่งรถบัสไหมครับ
คันใหญ่ไปเลย
ใช่ กันเยอะเบลอเลยล่ะชอบไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปที่ Maxwell นะคะอควาเรียมค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะต้องเอากระเป๋าไปเก็บที่พักแล้วก็
ค่ะ
ไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้พวกเราท้องในใจน่าจะแบบกืดกืด
ก็ถึงสถานี Tokyo Station แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อแท็กซี่กันนะคะแล้วไปที่ เจ อาร์ Met นะคะ akihabara ที่โรงแรมกันค่ะ อยู่มาแท็กซี่แล้วนะคะความแบบว่าขลุกขลักขลุกขลักเพราะว่าของเยอะมาก นี่กระเป๋าสองกระเป๋านะคะเป็นรถเข็นสองคันที่จะเป็นต้องเอามาเพราะว่าเผื่อเดินไกลเด็กเดินไม่ไหวอันนี้กระเป๋าโค้ททั้งหมดของน้องอันดานี่จะเป็นกระเป๋าใส่พวก iPad ใส่พวกอุปกรณ์กล้องนะคะต่างๆบาร์นั่งอยู่ข้างหน้านะคะ
ตอนนี้คือรถเข็นค่ะ
ค่ะแท็กซี่ที่นี่คันใหญ่มากไปแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ เจ อาร์ Met akihabara ค่ะเพื่อนๆดูจะบอกว่ามันอยู่ติด เจ อาร์ เลยแล้วแบบเป็นแหล่งแบบว่ามีแบบกาชาปองมีแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เจ้คือแบบเคซี่มาก นี่ค่ะติด เจ อาร์ Met Station เลยเจอกันเลยค่ะน้องไอลี ผู้ร่วมทริปของเราเย้ แก๊งเดิมค่ะอยู่ที่มินิมาร์ทด้านล่างนะคะนี่พาเพื่อนมาดูมี ฮาริโบที่เป็นมาริโอด้วยน่ารักมากเลยอะค่ะขนมแบบเนี่ยแบบนี้สามารถแบบหยิบไปฝากเด็กๆได้เลยนะเพื่อน อร่อยไหมลองชิมสิ เจ๊รสอะไรคะสรุปเจ๊ซุปเปอร์มัทฉะพี่รันเอาอะไรครับ ฮอกไกโดลงเตือโอเคไอรีล่ะคะไอรีรสอะไรลูก ฮอกอ่าฮอกไกโดโอเค เป็นกาชาปองแล้วค่ะ อะไรขนาดนั้นลูก ชอบอันไหนอ่ะโอ้โหเลือกไม่ถูกเยอะไม่ไหวแล้ว เราต้องเลือกนะคะว่าเราชอบอะไรเราเอาหมดนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเยอะมาก เลือกนะคะเพื่อนๆว่าแบบชอบอันไหนอ่ะถ้าหมดนี่ก็คือแบบนับตู้ไม่ไหวเลยว่ามีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิเด็กๆเขาจะได้อะไรกันบ้างนะคะเอาอะไรคะเลือกเลือก
ยันค่ะ
ยันคืออะไรอ่ะลูก
นี่ค่ะยันนี้
อันนี้เหรอเอาไปทำอะไรอะยันนะ
เอาไว้ป้องกันผี
บ้าเหรอไม่ต้องบอกเรามีพระแล้วเอาอย่างอื่นไหม เอานั้นเหรอ
หนูอยาก
ตัดสินใจแน่ใช่ไหมเอาอันนี้
แต่หนูจะไปหาอันนั้นก่อนไป
อ่ะหาอีกแล้วเมื่อกี้โบตัดสินใจแน่แล้วแม่เริ่มชักจะงงกับหนูแล้วเนี่ยค่ะ
เครื่องดอกซากุระค่ะเมื่อเนี่ย
อ่ะโอเคหยอดเลย
ยากไหนไม่เลย อันนี้สี
มาแล้ว
และสีเหลืองทุกคนคิดว่าจะได้อันไหน
ไหนแกะออกมาโชว์เพื่อนสิ แกะได้ไหม
แม่ขอใช้นี่ค่ะ
<laughs> ไปเลยไปเลย
เย้ได้อันที่อยากได้เลยค่ะ
จริงเหรอสวยปะ
สวยค่ะ
ไหนดูดิ
หนูได้อันนี้น่ารัก
เอ้ย so cute
จ๋า ไปต่อค่ะยังไม่หมด
พอแล้ววันอื่นมีอีกอยู่นี่หลายวัน ค่ะเราก็อยู่ที่ห้องแล้วนะคะ ห้องของเรานะคะ ก็อย่าง tokyo นะคะ ก็จะเป็นขนาดมาตรฐานประมาณนี้นะคะเพื่อนๆขนาดเตียงนะคะ
ใช่
ก็คือมีขนาดใหญ่สามารถนอนได้สี่คนเลย
แม่ อาใหญ่มาก
ใหญ่เบ้อเร่อเลยเหรอ
เหมือนเหมือนรถบัสเลยอะ
เวอร์ไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ส่วนส่วนส่วนสไตล์ของที่นี่นะคะ ก็จะแบบพวกคอนโดค่ะ ก็ประมาณพวกคอนโดแต่ก็ดีมากเลยค่ะหนูชอบมากเลย
โอเคหลังจากเราเข้ามาพักผ่อนในโรงแรมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Maxwell Aquarium กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาซื้อบัตรอ่าสำหรับใช้รถไฟฟ้าใต้ดินก่อนนะคะ ชื่อว่าบัตรซุยก้านะคะลูกออกเสียงถูกไหม S U I C A นะคะ ที่นี่เขาจะมีรถไฟฟ้าหลายแบบนะคะ ถ้า เจ อาร์ ก็จะเป็นรถเร็วนะคะ แบบว่าตามจุดต่างๆเนาะถ้าเกิดเป็น subway หรือ metro เนี่ยก็จะราคาแบบว่าย่อมเยาลงมาเนาะแล้วก็จะมีอันที่เป็นชินคังเซ็นนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังนี้ อี เอ็ม กำลังซื้ออยู่ มารอรถไฟกันนะคะ เพื่อนสามารถใช้แอปนะคะ Google นะคะ search สถานีที่ไปนะคะ แล้วก็จะบอกตารางเวลารถไฟขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาทางออกไป Maxwell Aqua Park อันนี้นะคะ โอเค Maxwell Aquarium ของเราจะอยู่ในโรงแรมนี้นะคะ Prince Hotel นะคะ ออกมาซื้อตั๋วมาก่อนล่วงหน้าได้นะคะ แม่ก็ซื้อตั๋วล่วงหน้ามาก่อนนะคะ ก็สามารถซื้อได้จากทีลาโก้ก็ได้นะคะ หรือซื้อมาจากกูก็ได้เนาะก็ลองดูนะคะ ว่าราคาแต่ละที่แตกต่างกันมากน้อยยังไงเนาะ แล้วเรามองหา Annex Tower ไว้นะคะ แล้วเราก็จะเจอ กับ Maxwell Aquarium อ่า Maxwell Aqua Park
สาวสาวสาว
เอาถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว ถึงแล้วไป เนี่ยโตมโหฬารมากเลยนะคะ ที่แรกนึกว่าอยู่ในตึกแต่เปล่าเขาเป็นตึกที่แยกออกมา แต่ว่าอยู่ด้านหลังนะคะ โรงแรม Prince Hotel นะคะ ถ้าเพื่อนมาให้มองหา Annex Tower ไว้แล้วก็เดินตามป้ายหมายเลขก็จะเจอนะคะอุ๊ยถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกันก่อนค่ะ เจ๊อันดากับน้องไอรีไปเล่นม้าหมุนแล้วนะคะ เฮ้ เย้
อันนั้นน่ะโยกโยกอ๋ออันดาขี่โลมานะคะทุกคน
เพชรนั่งตัวไหนถ่ายรูปไปแล้ว
ถ่ายรูปกันฉลาม ลงมานี่มันฉลาม ชอบไหม โอ้เจ้าชายฉลามเหรอ
เป็นอควาเรียมที่สวยมากนี่น้องปลา ว้าวไวกิ้ง สวยมาก Coral Cafe Bar โอ้โห อุ้ยปลานิโมตัวเบลเลอร์เลยอะลูก
เจอหอยทาก
บอกว่าเขาคือปลานะคะเพื่อนๆมันดูเหมือนกับ มองไกลๆมันดูเหมือนเป็นปะการังนี่แต่เขาคือปลาจริงๆ อุ้ยเพชรลันอันนี้คือ jellyfish เพชรลัน แมงกะพรุนตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวใกล้ๆเลยอะตัวเป้งเลยอะ
โอ้ตัวใหญ่มาก โชว์น้องโลมาแล้วนะคะนะ วันที่เราเคยที่พัทยาจำได้ไหมคะ ดูซิว่าที่นี่เด็ดไหมว้ายที่นี่เขาไม่ได้เปิดให้ขี่ลูก มีให้ดูแล้วก็มีลมโชว์ด้วย
อุ้ยเขาโชว์ตัวเห็นไหมเห็นไห้ม
อ้าวโอ ดีโอ้ โอ้โห น้องเก่งมาก โชว์ที่นี่คือแบบสุดปังมากนะคะไม่เหมือนไม่ใช่โชว์โลมามันคือคอนเสิร์ตโลมาด้วยซ้ำนะคะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ เออสวยมากเลยแกอากา ตัวอะไรแบบป้า เหมือนฉลามนะคะ
โอ้นี่นี่บอร์ดฉลามบอร์ด
บ่อฉลามใช่ไหมอุ้ยน่ารักน้องคือฉลามไงป๊าป๊าเนี่ย อันนี้ Japanese Sapphire Devil โอเค Battling Angelfish Yellow Banded โอเค กราฟิกหรือเปล่า
แม่ก็เห็นอยู่ว่าหายใจค่ะ
เฮ้ยเหมือนภาพกราฟิกเลยตัวจริงเหรอ เพนกวินด้วยนะคะนี่นะคะเต็มเลย น้องเพนกวินดูน้องเพนกวินว่ายน้ำกันนี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่ โอ้โห น้องว่ายน้ำสวยมาก ว่ายเร็วมาก น้องตาแบวอ่ะ แรกเราเห็นตัวนี้ใช่ไหมแต่เรามองไม่เห็นความจริงน้องเขาอยู่ใกล้เรามากอันนี้คือเขานอนหลับอยู่ในน้ำ
มีกี่เล็บ
น้องเขา
อันนี้น้องนะน้องเขาทำอะไรคะเล่นเหรอโอ้โห เขามุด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 แล้วเขามาโผล่ตรงนี้นี่เขาโผล่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจ้าเอ๋ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องมาใกล้ๆเราเลย